สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาหรือว่าเรียกว่าทะเลหมอกนะครับ อันนี้อยู่ที่อำเภอ ที่เขาเรียกว่าอำเภอดงหลวงครับ เป็นเขตรอยต่อ กับอำเภอเขาวงครับคุณผู้ชม ตอนนี้เนี่ย ผมขับรถผ่านมา ผ่านบ้านกกอกมานะครับ ผ่านบ้านกกอกมา จะเข้าสู่บ้านขัวสูงนะครับคุณผู้ชม เนี่ยก็เห็นบรรยากาศ ทะเลหมอกนะครับ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ โอ้โหทั้งสองฝั่ง ฟากถนนนะครับคุณผู้ชม นี่ก็สวยมากนะครับ ทะเลหมอกนะครับ ใครบอกว่าภาคอีสานไม่มีทะเลนะครับ นี่แหละคือ ทะเลหมอกท่ามกลาง ขุนเขา ทะเลหมอกท่ามกลางธรรมชาติที่ ไม่ต้องโหยหาไป ที่อื่นๆนะครับ ที่นี่เลยนะครับกับ ทะเลหมอก ที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับ เขตรอยต่อ จะเชื่อมไปสู่ อำเภอเขาวงนะครับ เขตระหว่างอำเภอดงหลวงนะครับเนี่ยครับ จะเชื่อมต่อไปสู่อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ครับคุณผู้ชม ช่วงหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ที่อีสานนะครับ ที่ภาคอีสานของเราเนี่ย มีทะเลนะครับคุณผู้ชม นี่เลยคือทะเลหมอกที่สวยงามมากๆนะครับคุณผู้ชมครับ ที่ผม มิอาจจะ พรรณนาความงดงามให้ คุณผู้ชม ได้เห็นนะครับ แต่ก็สามารถที่ส่งผ่านเป็น รูปแบบของ วิดีโอนะครับ ให้ทุกท่านได้ชมกัน นะครับ เรื่องราวของความสวยงามนะครับเนี่ยครับ ของทะเลหมอกริม สองฟากฝั่งถนนนะครับ ที่อำเภอดงหลวงจังหวัด มุกดาหาร แล้วก็ ความเขียวขจีครับคุณผู้ชม ความเขียวของท้องทุ่งนะครับ ผนวกกับความเป็นหมู่บ้านนะครับ ก็แสดงถึงความ เป็นธรรมชาตินะครับ ซึ่งหมู่บ้านป่าไม้นะครับ ชุมชน นะครับ ก็อาศัยซึ่งกันและกันนะครับ บรรยากาศที่บอกว่า ทะเลหมอกสวยจังเลยนะครับ โอ้ สวยงามอีหลีครับ <laughs> สวยงามจริงๆครับภูเขา ลูกที่อยู่ตรงขวามือผมนั้น นะครับหมอกกำลัง นะครับหมอกกำลังออกมาเลยนะครับ ตอนนี้ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ รับความเย็นจากธรรมชาตินะครับคุณผู้ชม แล้วก็ผ่านวัดถ้ำผาป่องมาประมาณนี้ สุดยอดเลยครับ กับบรรยากาศธรรมชาติ ที่ภูเขารอยต่อระหว่าง อำเภอดงหลวงนะครับจังหวัดมุกดาหารแล้วก็ อำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ อีกหนึ่งมุมที่ สวยงามมุมนี้ก็คือ อุโมงค์ต้นไม้นะครับ ข้างนอกเย็นมากครับคุณผู้ชมอากาศโอ้ยสุดยอดเย็นๆนะครับเย็นสบายนะครับตอนนี้ นี่ เย็นสบายมากๆเลยครับ อยากให้คุณผู้ชมได้เห็นนะครับทางด้านขวามือ ทางด้านขวามือก็จะเป็น ไอหมอกนะครับไอหมอกของภูเขา สองฝากฝั่งถนนก็มีต้นไม้ สวยงามครับ โอ้ ภูเขาสวยงามมากครับคุณผู้ชม ถนนที่ ดงหลวงนะครับเนี่ยเส้น ดงหลวงเต่างอยนะครับเส้นนี้จะไปอำเภอเขาวงเนี่ย เส้นนี้ก็ปกคลุมไปด้วย ต้นไม้นะครับทั้งสองฝากฝั่งถนนนะครับ สวยงามกันเลยทีเดียวครับคุณผู้ชม เป็นการขับรถแบบ พักผ่อนหย่อนใจได้เลยนะครับสบายๆ ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ ก็จะแอบให้คันข้างหลังไปก่อนนะครับตอนนี้ เขาก็ไม่ไป <laughs> นี่ครับ สวยงามมากๆครับคุณผู้ชมกับ บรรยากาศของทะเลหมอก ที่นี่อำเภอดงหลวง ที่จะผ่านไปสู่น้ำตกตาดทองอำเภอเขาวงครับ ที่จะผ่านไป ทางอำเภอเขาวงครับคุณผู้ชม ตอนนี้กลิ่นไอนะครับความเป็นธรรมชาติก็ยังคงปกคลุมนะครับนี่เลย นะครับคุณผู้ชม ถ่ายทอดให้คุณผู้ชมได้เห็น บรรยากาศสวยๆนะครับ หลายคนไม่ได้ออกจากบ้านนะครับ หลายคน ไม่ได้ออกจากบ้านเพราะว่า กลัวนะครับ หวาดกลัวกับโรคระบาดนะครับโรคอุบัติใหม่นะครับ ก็ ถ่ายทอดให้ทุกท่านได้ชมกัน แถวนี้ก็จะอยู่ใน เขตอุทยานแห่งชาตินะครับภูผายนนะครับ ครับถนนถือว่าเป็นถนนเส้นประวัติศาสตร์ นะครับถนนที่เชื่อมโยงจาก นี่เลยครับอำเภอ เต่างอยครับจากสกลนะครับ สู่อำเภอเขาวงเลยครับเส้นนี้คุณผู้ชม สวยงามมากๆเลยครับ โอ้ บรรยากาศทะเลหมอกนะครับ ริมถนนสวยมากๆ ผมก็ไม่ได้ขับเร็วนะครับแต่ว่า รถก็ตามหลังผมมาหลายๆคัน <laughs> เอา ถนนสวยนะครับเช่นนี้คุณผู้ชม ถ้ามีโอกาสก็ลอง ขับรถแวะเวียนมาเยี่ยมเยือนกันได้นะครับ ท้องฟ้าปลอดโปร่งครับฟ้าหลังฝน งดงามเสมอครับคุณผู้ชม ท่ามกลางบรรยากาศธรรมชาตินะครับท่ามกลางแมกไม้ ครับก็ยังคงมีสายฝน รินรินนะครับ โปรยปรายนะครับคุณผู้ชม ตอนนี้เปิดกระจกเย็นมากเลยครับคุณผู้ชมครับ เย็นครับฟ้าเปิด เดี๋ยวจะไลฟ์ให้ชมอีกสักช่วงหนึ่งนะครับ ตอนนี้ก็จะผ่านวัด ครับ โอ้ บรรยากาศธรรมชาติที่ หาชมได้ยากนะครับคุณผู้ชมครับ เนี่ยผมอยู่บนภูเขาเลยครับตอนนี้ เนี่ยตอนนี้เราก็ผ่านวัดป่าริมธารครับ คือวัดป่าริมธารนะครับคุณผู้ชม ก็ดูคลิปแล้วก็ฝากกดติดตามนะครับช่อง โตโต้สโนแย้มนะครับกับ หลากหลายเรื่องราวหลากหลายบรรยากาศนะครับ ที่ชวนให้ทุกคนทุกท่านได้ มารับชมกันนะครับ กับบรรยากาศดีๆนะครับวัดป่าริมธารครับ ขอบคุณมากครับคุณผู้ชมที่ ให้เกียรติติดตามรับชมนะครับโตโต้โสแย้ม นะครับวันนี้พามาชมพามา ขับรถมาชมบรรยากาศดีๆนะครับที่ ถนนสวยๆนะครับระหว่าง อำเภอ เต่างอยนะครับมาอำเภอเขาวงนะครับ ถนนสวยจริงๆนะครับคุณผู้ชม นี่ก็เปิดกระจกนะครับทั้งสองข้างแล้วก็ รับลมนะครับอีก18กิโลเมตรนะครับถึงอำเภอเขาวงครับ42กิโลเมตรถึงอำเภอกุชินารายณ์ รถก็ยังคงสัญจรผู้คนก็ยังคง เดินทางไปมาแต่ตอนนี้ก็คงเหยียบเบรกนิดนึงครับเพราะว่า รถข้างหน้าจะเลี้ยวครับ นี่ครับไปครับไปต่อครับ ไปต่อกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม กับถนนงามๆถนนสวยๆ ครับ เรียกว่าถนนชื่อถนนว่าถนน 2287 นะครับ สวยงามมากๆเลยครับ ท่ามกลางบรรยากาศที่เรียกว่าธรรมชาตินะครับ ที่ นี่เลยครับอำเภอ อันนี้น่าจะเป็นเขตอำเภอดงหลวงนะครับ น่าจะเข้าสู่บ้านสันแหวบ้าน นาโคกรุงนะครับ สวยงามครับคุณผู้ชม ธรรมชาติทั้งสองฝากฝั่งถนนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดรับชมครับ ฝากติดตามกดไลค์ กดแชร์ช่องโตโต้สโนแย้มสตูดิโอครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ